วันนี้ก็จะมาปักตะไคร้นะคะ ดูบนท้องฟ้า ฝนกำลังใกล้ตกเดี๋ยวมาดูว่ามันจะตกหรือไม่ตก ปักลงไป ปักนั่นยึด คอยดูอีกสองชั่วโมงฝนจะไม่ตก วันนี้ฝนจะไม่ตกทั้งวันคอยดู ถ้าตกนะ จะให้ทำอะไรบอก บายบาย
น้ำท่วมเบตงพี่น้องว่าเบิ่งทางนี้เด้อว้าดทางนี้น้ำท่วมบ้านอาปูน้ำท่วม โอ้น้ำไหลมาทางนี้หมดลี่ นู่น อุ้ยอุ้ย นี่ถ่ายรูปได้เลยโอ้ยพื้นเป็นสีแดงหมดเลยลี่
ท่วมเหรอ
อุ้ย <laughs> อุ้ย ลี่ฝั่งนี้เขาท่วมหมดเลยอ่ะ
ชาวดอยท่วมเลยอ่ะ
เออชาวดอยไม่อย่างนั้น เราไปทางไหนดี วันนี้วันที่สามสิบ เดือนอะไรวะ
เดือนสิบ
ตุลานะคะน้ำท่วมเบตงค่ะพี่น้อง โอ้ยดับ รถดับจ้า
ท่วมหมดเลย
เดี๋ยวกลับไปใหม่ไปดูน้ำท่วมไป